สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอทฤษฎีบทเศษเหลือโดยการใช้สูตร นิยามของทฤษฎีบทเศษเหลือคือ ถ้าหารพหุนาม p วงเล็บ x ด้วย x ลบ a เมื่อ a เป็นค่าคงตัว แล้วเศษเหลือจากการหารจะเป็น p วงเล็บ a
ตัวอย่างที่ 1 จงพิจารณาการหารพหุนาม 8x กำลังสองลบ 4x บวก 11 ด้วยพหุนาม x บวก 5 ให้ px เท่ากับ 8x กำลังสองลบ 4x บวก 11 p วงเล็บลบ 5 เท่ากับ 8 วงเล็บลบ 5กำลังสองลบ 4 วงเล็บลบ 5 บวก 11 เท่ากับ 8 วงเล็บลบ 25 บวก 20 บวก 11 เท่ากับ 200 บวก 20 บวก 11 เท่ากับ 231 ดังนั้นเศษเหลือเท่ากับ 231 x บวก 5 เราจะต้องทำให้เป็นลบก่อน จึงจะสามารถนำมาหารได้ ดังนั้นเราจึงทำ x บวก 5 เป็น x ลบวงเล็บลบ 5 ตัวอย่างที่ 2 จงพิจารณาการหารพหุนาม x กำลังสองบวก 3x ลบ 4 ด้วยพหุนาม x ลบ 2 ให้ px เท่ากับ x กำลังสองบวก 3x ลบ 4 และแทน x ด้วย 2 ใน px จะได้ p วงเล็บ 2 เท่ากับ 2กำลังสองบวก 3 วงเล็บ 2 ลบ 4 เท่ากับ 4 บวก 6 ลบ 4 เท่ากับ 6 ดังนั้นเศษเหลือเท่ากับ 6
ตัวอย่างที่ 3 โจทย์คือ 2x กำลัง4ลบ 5x กำลัง2บวก 6x ลบ14 ด้วยพหุนาม x บวก 3 ให้ p วงเล็บ x เท่ากับ 2x กำลัง4ลบ 5x กำลัง2บวก 6x ลบ14 จะได้ p วงเล็บลบ3เท่ากับ2วงเล็บลบ3กำลัง4ลบ5ลบ3กำลัง2บวก6วงเล็บลบ3และลบ14หลังจากนั้นต่อมาให้หาเลขยกกำลังให้เรียบร้อย ก็จะได้2วงเล็บ81ลบ5วงเล็บ9บวกวงเล็บลบ18ลบ14ต่อไปให้นำ2มาคูณ81จะได้162ให้นำ5มาคูณ9จะได้45หลังจากนั้นก็นำมาเขียนบรรทัดต่อไปให้นำมาบวกลบกันตามเครื่องหมายก็จะได้162ลบ45ลบ18ลบ17คำตอบคือ85ดังนั้นเศษเหลือข้อนี้คือ85ค่ะ
ตัวอย่างที่ 4 จงพิจารณาการหารพหุนาม 4x กำลัง 5 บวก 3x กำลัง 4 บวก 1 ด้วยพหุนาม x บวก 1 ให้ px เท่ากับ 4x กำลัง 5 บวก 3x กำลัง 4 บวก 1 จะได้ p เท่า ด้วยพหุนาม x บวก 1 ให้ px เท่ากับ 4x กำลัง 5 บวก 3x กำลัง 4 บวก 1 ได้ px เท่ากับลบ 1 เท่ากับ 4 คูณลบ 1 กำลัง 5 3 คูณลบ 1 กำลัง 4 บวก 1 จะได้เท่ากับลบ 4 บวก 3 บวก 1 เท่ากับ 0 ดังนั้นเศษเหลือเท่ากับ 0 หรือเป็นการหารลงตัวค่ะ
ตัวอย่างสุดท้าย จงพิจารณาการหารพหุนามลบ 5x กำลัง 3 บวก x ลบ 7 ด้วยพหุนาม x ลบ 4 ให้ p วงเล็บ x เท่ากับลบ 5x กำลัง 3 บวก x ลบ 7 จะได้ p วงเล็บ 4 เท่ากับลบ 5 วงเล็บ 4 กำลัง 3 บวกวงเล็บ 4 ลบ 7 บรรทัดต่อมาคือลบ 5 วงเล็บ 64 บวกวงเล็บ 4 ลบ 7 จะเท่ากับลบ 320 บวกวงเล็บ 4 ลบ 7 ทั้งหมดนี้จะได้คำตอบคือลบ 323 ดังนั้นเศษเหลือคือลบ 323 ค่ะ รายชื่อสมาชิกมีดังนี้ 1 เด็กหญิงพิชยาภาเกียรติเจริญม.3/9 เลขที่ 22 2 เด็กหญิงวลิสามณีรัตน์ม.3/9 เลขที่ 30 3 เด็กหญิงศศิวรรณขัดเลืองม.3/9 เลขที่ 31 4 เด็กหญิงสุวิชดาเป็งมัชยาม.3/9 เลขที่ 35 5 เด็กหญิงอาริรัตน์จันศิลป์ม.3/9 เลขที่ 40 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ